ส่วนพี่แอนทองประสมนะคะไม่ได้ตาแหลมอย่างเดียวที่ชักชวนน้องสายไหมให้มาแคสนะคะเข้าสู่ช่อง
ค่ะ
3 แต่ว่าในฐานะการเป็นผู้จัดและนักแสดงของเธอก็สุดยอดค่ะเมื่อวานนี้นะคะในฐานะผู้จัดละครนะคะสามีตีตราค่ะก็ได้นำละครเรื่องนี้ไปคว้า 6 รางวัลในเวทีนาฏราชครั้งที่ 6 ประจำปี 2557 ที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้ที่หอประชุมกองทัพเรือค่ะ ช่อง 3 นี้นะคะคว้ามาได้ถึง 13 จาก 14 รางวัลประเภทละครค่ะซึ่ง 6 รางวัลของสามีตีตรานะคะก็มีเพลงละครยอดเยี่ยมเพลงฉันก็รักของฉันโดยพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ค่ะบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมวันวิภาสามงามแจ่มทีมนักแสดงยอดเยี่ยมนักแสดงสมทบหญิงจุ๋ยวรัตยาเธอบอกว่าคว้ารางวัลจากบทนี้มา 7-8 รางวัลแล้วนะคะในปีนี้ค่ะผู้กำกับยอดเยี่ยมพี่แอลอำไพพรและละครยอดเยี่ยมค่ะพี่แอนเองยังคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงจากอย่าลืมฉันด้วยนะคะขณะที่หนุ่ม
ค่ะ
nadech คูกิมิยะคว้ารางวัลนักแสดงนำชายคนนี้ก็เป็นปีที่ 3 แล้วค่ะจากรอยรักหักเหลี่ยมตะวันรอยฝันตะวันเดือดนะคะงานนี้ค่ะผู้จัดพี่แอนนะคะออกปากจีบหนุ่ม nadech เลยค่ะตอนนี้นี่ไว้หนวดไว้เคราโอ้โหหล่อเข้มเลยทีเดียวเพราะว่าถ่ายละครตามรักคืนใจนะคะบอกว่าอยากให้มาลงละครตัวเองค่ะถึงแม้จะรู้ว่าหนุ่ม
ค่ะ
nadech นี่งานเยอะแถมเรียนต่อปริญญาโทในเดือนสิงหาคมนี้แล้วด้วยนะคะส่วนพี่ผู้จัดพี่แอนเองหลังจากละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษก็เตรียมเปิดละครเรื่องใหม่อีกเรื่องส่วนงานละครก็ยังอยากรับค่ะ
ยินดีครับพี่แอนครับ
รับปากแล้วนะเนี่ย
ใกล้ปิดแล้วครับวันที่16นี้ก็ปิดแล้วครับผม
ต่อจากตามรักคืนใจมีเรื่องอะไรคะ
เล่ลับสลับร่างครับผมใช่
อันนี้ที่เล่นกับยาย่าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ของพี
ของพี่แหม่มฮะ
่ แหม่ม
พี่แหม่มที่ติ